เดี๋ยววันนี้น้องพรีมจะอ่านนิทานให้คุณป้าฟังนะครับน้องพรีมอ่านนิทานให้ฟังหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ กาลครั้งหนึ่ง มีค้างคาวตัวหนึ่ง ผู้ซึ่งเข้าใจอะไรต่อมิอะไรผิดเพี้ยนไปหมด อย่างน้อยที่สุดบรรดาลูกสัตว์ทั้งหลายในป่าแห่งนี้ ต่างก็คิดแบบนั้น เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ค้างคาวมาถึงป่าแห่งนี้ ฮูกน้อยเจ้าปัญญาอยากมอบของขวัญ แก่ค้างคาวเป็นการต้อนรับ เขาจึงขอให้พวกสัตว์ ไปถามว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญ <laughs> ฉันอยากได้ร่มสักคัน ใช้กัน ไม่ให้เท้าเปียกฝนจ้ะ ค้างคาวบอก ร่มช่วยกันไม่ให้หัวเปียกต่างหากล่ะ ไม่ใช่เท้าซะหน่อย ลูกช้างพูดซุบซิบ ซุบซิบ ค้างคาวติ๊งต๊องเอ่ย ไม่ว่าใคร ก็อาจจะผิดพลาดไปได้บ้างละนะ ลูกแพะบอก เพราะงั้นเด็กๆก็เลย ไม่คิดมาก และ เอาร่ม ใหม่สุดเก๋ไก๋ ให้ ไปให้ค้างคาว แต่ค้างคาวก็ยังพูดอะไร ที่ฟังดูติ๊งต๊องมากมากมาก เธอพูดว่าขอบคุณพวกเธอมากนะจ๊ะที่ กรุณาเอาร่ม มาให้ฉัน เพราะมีเมฆ ดำ ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ลอยอยู่ เต็มท้องฟ้าข้างล่างนี้ ช้างและค้างคาว ที่ติ๊งต๊องชะมัด ลูกยีราฟหัวเราะคึกคัก คึกคัก ท้องฟ้าอยู่ข้างบนต่างหากล่ะ ไม่ได้อยู่ข้างล่างซะหน่อย และแล้วค้างคาวก็พูดเรื่องติ๊งต๊อง ต่อไปอีก ถ้าฝนตกหนักมากน้ำในแม่น้ำก็จะขึ้นสูง จนกลายเป็นน้ำท่วมและหูของฉันก็จะเปียก ค้างคาวบอก นะ ถ้าน้ำท่วมขึ้นมา เท้าของเราก็จะเปียกต่างหากล่ะ ไม่ใช่หูของเราเปียกซะหน่อย ลูกสิงโตคำรามเอาข้อทับเลย โอเค ฉันอยากใส่หมวกกันฝนจังเลย แต่ถ้าใส่แล้วก็มันต้องตกลงไปบนกอหญ้าที่อยู่ข้างบนแน่ๆ ค้างคาวบอก กอหญ้าไม่ได้อยู่ข้างบนซะหน่อย มันอยู่ข้างล่างต่างหากล่ะ ลูกแรดบ่นพึมพำ ค้างคาวตัวนี้ติ๊งต๊องจังเลยแฮะ ถึงมาตอนนี้บรรดาลูกสัตว์ทั้งหลายต่างก็คิดตรงกันว่าค้างคาวตัวนี้เสียสติอย่างแน่นอน พวกเด็กๆจึงรีบวิ่งไปบอกฮูกน้อยเจ้าปัญญา ค้างคาวจอมบ๊อง ค้างคาวสุดเพี้ยน ลูกช้างบอก ถ้าเพี้ยนขนาดนี้อาจเป็นอันตรายกับพวกเราได้นะ ลูกสิงโตพูด แย่แล้ว ลูกแพะร้องเสียงหง ทำไมพวกเธอจึงคิดว่าค้างคาวเพี้ยนล่ะ ฮูกน้อยถาม ก็ค้างคาวเห็นอะไรแตกต่างจากพวกเราไปหมด ลูกแรดบอก แตกต่างอย่างมากเลยด้วย ลูกยีราฟเสริม นกฮูก นิ่งคิด นิ่งคิดแป๊บเดียวแล้วบอกว่า ฉันจะลองไปถาม คำถามง่ายๆกับ ค้างคาวก่อนดูก่อน แล้วค่อย ตัดสินว่าใครกันแน่ที่ติ๊งต๊อง และพวก ลูกสัตว์ ก็ยกโค งกัน ไปหาค้างคาว ฮูกน้อย ขออนุญาตถามคำถามค้างคาวสักสองสามคำ ถามมาเลยจ้ะ ค้างคาวบอก คำถามข้อที่หนึ่ง ฮูกน้อยพูดต้นไม้ มีลักษณะอย่างไร คำถามง่ายจังค้างคาวบอก ต้นไม้มีลำต้นอยู่ข้างบนสุด และมีใบอยู่ข้างล่างสุด เห็นไหมล่ะ ฮูกน้อย ค้างคาวตัวนี้ นะติ๊งต๊อง ลูกยีราฟหัวเราะ ต้นไม้มีลำ ต้นอยู่ข้างล่างสุด และมีใบอยู่ข้างบนสุด แม้แต่ฉัน ก็ยังรู้เลย คำถามข้อที่สอง ฮูกน้อยพูดภูเขามี ลักษณะอย่างไร คำถามง่ายอีกแล้ว ค้างคาวบอก ภูเขามีส่วนรากอยู่ข้างบนสุด และมีปลายแหลม ชี้ลงข้างล่าง เธอเป็นค้างคาวที่ติ๊งต๊องที่สุด ปลายแหลมของภูเขา ต้องชี้ขึ้น ต่างหากล่ะ ไม่ใช่ชี้ลง ซะหน่อย ลูกแพะบอก เรื่องนี้ฉันรู้จริงนะ เพราะ ฉันเป็นแพะภูเขา ฉันเป็นแพะภูเขา ค้างคาวเป็นบ้า รู้ลูกสัตว์ร้องโวยวาย รีบตามหมอมาเร็วเข้า คำถามสุดท้ายฮูกน้อยพูด ฉันข้อสาม ฉันขอถามเพื่อนทุก ตัว ยกเว้นค้างคาวได้เลย พวก ลูกสัตว์บอก เธอจะถามอะไรล่ะ ฮูกน้อยพูด คำถามข้อที่สาม พวกเธอทั้งหลายเคยพยายาม มองสิ่งต่างๆ จากมุม มองของค้างคาวบ้างไหม แล้วฮูกน้อยก็ให้เพื่อนๆ แขวนตัวกับกิ่งไม้ แล้วห้อย หัว ลง เหมือนที่ค้างคาวทำ อุ๊ยตาย ลูกแพะบอก ค้างคาวพูดถูกนะเนี่ย เวลา ที่มอง อย่างนี้ปลายแหลมของภูเขาชี้ลง จริงด้วย แล้วต้นไม้ก็มีลำต้นอยู่ข้างบนสุด แล้วมีใบ และมีใบอยู่ข้างล่างสุด ลูกยีราฟบอก สลับไปสลับมา แล้ว ฮูกน้อยก็ ให้เพื่อนๆแขวน
น้องพิมพ์อยู่ปออะไรครับ
ค่ะอยู่ป .1/6 ค่ะ
ทับลา อ๋อแล้วใคร
เลขที่ที่31ค่ะ
ใครสอนหนูอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
หนูฝึกเองค่ะ
หนูฝึกเองนะ
ฝึกสะกดเองค่ะ
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยเล่าใหม่นะวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้ยแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้อ่านนะคะ
หนังสือ ไม่เป็นไรหนังสือกลับหัวกลับไปกลับหัวไปหัวมาเนอะ
อ๋อค่ะ
โอเค เอาวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวคราวหน้าหนูมาอ่านให้ฟังใหม่นะคะ